สบายดีทุกคนเนอมื้อนี่เฮาจะมารวมกันเรื่องของไดๆวิธีการส้างรายได้จากแอปดอปดิสว่าเฮาจะมีรายได้จากแอปนี้จังใดนอมื้อนี่จะมาอธิบายแพนการตลาดหรือว่าแพนการแบ่งจ่ายให้ทุกคนเข้าใจเนาะว่าถ้าเฮาเขามาเหตุแล้วเฮา,ามาเป็นหุ้นส่วนแล้วเฮาจะมีผลหับแบบใดจากการแบ่งจ่ายที่บริษัทใจเฮาเนาะพิ่นเฮาจะมีค่าตอบแทนแบบใดจากบริษัทเลย เราจะสามารถสางเงินงนี่สางนิสหุแบบใดและได้แบบใดเราเมื่อนี่จ้ามาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจอย่างละเอียดเลยและสสำหรับคนคนใดที่เคยศึกษามาังก,กรกับนิสหุมก่กรแล้วเนาะแต่ก็ฟังคลิปนี้เพื่อทำความใจตืมตืมดีและสําหรับคนใดที่ยังเป็นคนใหม่บอกเลยว่าคลิปนี้เหมาะที่สุดเพราะว่าศีอธิบาย,บายให้ละเอียดให้เข้าใจเบื่องคลิปนี้จะเข้าใจเลยเอ,า,อยาง่ายๆเนาะอ่ะไปเบิ่งกันเลยทุกคนอันับแรกเลยนะ ดอบตนี่ตอนนี้เติบโตไปเกือบว่าทั่วเอเชียทีลักลักกจะเป็นลาวกัมพูชาไทยแล้วก็ที่กำลังเติบโตลาวฮาองซัําตอนนี้ก็คือกำลังมีทีมเกิดขึ้นคนข้างรายนาอภไพมากกับสามาที่จัดทีมกันระสามเป็นทีมได้นะอ่ะอันนี้คือข่าวข่าวก่อนนาะบริลล์ลุงนาเอียดห้จุดนี้นาะโอเคนอะเดียวไปเบิงนาถัดไปกันเลย คือแอปดับดิสเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายเด้อมีการจดทะเบียนทุกอย่างแมนเหียบหอยอ่อนแล้วเรื่องทะเบียนนี่เขาไม่จะเจาอาใบอย่างออนไลายเนาะก็คือให้ทุกคนเบิ่งตามตัวจริงเพราะว่าทุกมือนี่มันเติบโตไปไกลแล้วเนาะเรื่องทะเบียนเขาถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้วแล้วก็ตัวแทนเขา,ล,าลักลานคนเนาะถามว่าถือกฎหมายเขาก็กยุบก,กันไปแต่โดนแล้วเนาะอันนี้ยังเติบโตแบบบุบมบมอยู่ คืออ่าจตอันนี้เรื่องของบริษัทนี่โมแมนสาขาทุกคู่มันเป็นสำนักง,งานใหญ่เลยมันเป็นออฟฟิศเลยเน,นาะสถานีความเติบโตยิงใหญ่มันบรธรรมดาทีนี้มาเบิ่งต่อถัดไปคือแอปดับลิสต์นี่นะแอปสางไลด์ไดโตนีน่นะมันโมเมนต์ธุรกิจเครือข่ายเนาะมันโมเมนอันน่ะการขายออนไลน์แบบทั่วไปมันเป็นการขายออนไลน์ยุคใหม่ ถ้าทุกคนเห็นแอปดรอปเดสให้ทุกคนคิดไปถึงแอปแอปหนึ่งซื้อว่าแอปซอปปีหรือดาราสดาแบบนั้นเลยแต่แอปซอปปีหรือดาราสดาเข้าบัวามารถที่จะไปเป็ยนเจ้าขอ,ของเขาได้เนาะฉะนั้นการที่แต่ว่าแอปซอปปี so ie, ดัชไลเนี่ยเขาขายมีทุกอย่างขายตั้งแต่สากระเบือยันเดรลบผมมีอย่างเดียวคือผู้สาว <laughs> เขามีทุกอย่างซัพพอร์ตทั้งตัวอย่างมีทุกอย่างค้ายโอ้ยนั่งแต่เครื่องอยู่เครื่องกินเครื่องใช้มีมัดเสือผ้าแต่แอปดรอปดิสาะนอ็นแอปขายสินค้าอาหารเสริมอยู่บนโลกออนไลน์ทีนี้นั่นแสดงว่าเขาเปิดโอกาสให้พ่อเจ้าข่อยคนธรรมดาเนี้ยนะเข้าไปที่จะเป็นพาร์เนอร์แล้วเขาไปขายสินค้าอยู่บนแพลตฟอร์มใดและสง่งสินค้าให้สิ่งที่ข้าวเจ้ามักล้มมันว้าวแห้งกับเพื่อน ทุกคนจินธนาการเบิง่งการเขาจะขายออนไลน์ในในเมื่อก่กนนะเขาต้องไปสต็อกตามเลทถือบอกเออสต็อกซิปว่าอีกราคาหนึ่งสต็อกเศร้าว,ว่าอีกราคาหนึ่งร้อยว่าอีกราคาหนึ่งอันนั้นคือสต็อกตามเลทคือเขาสต็อกไรเท่าไรเขาไปขายเขาก็ยิง่งได้กำไรรายตัวกล่องเท่านั้นอันนี้คือขายการขายออนไลน์อยู่เก่าลงทุนซ้ำๆรายกำไรแต่ไปล้งทุนต่อแบบนี้นะแต่แอปดอปิสมันเป็น มันโขวดเจงทุกคนมันลงมันลงทืง่นมันลงซื่นขันเดียวแล้ว,ดลวได้ดขาดไอดีเลามาสางอะไรตลอดชีวิตเลยมันมันอยู่ในเสื่อมว่าลงทุนหมดทุกคนเพราะว่าเขาสร้าง,งส,สินสมกินสินค้าแค่หนึ่งสินเท่านั้นข้างเดียวสร้างข้างเดียวเท่านั้นแหละมันในไอดี ID และสามารถที่จะมีห่านเปรียบเหมือนถ้าทุกคนมีไอดีจากบริษัทนะเปรียบเหมือนทุกคนมีสาขาหนึ่งมีห่านหนึ่งละเวลาทุกคนขายสินค้าไปนี่นะ อ่เขาถ้าเขามาเขาสนใจมีรับทุกคนขายสินค้าไปสิ่งที่มันเจงแห้งก่อนก็คือมันบริโภคสินค้ามันบริโภคสินค้าแล้วบริสุทธิ์แพคบริสุทธิ์่งอีกเพราะว่าเข้ามาทําธุรกรรมกันผ่านแอปถ้าเขาอยากได้สินค้าใครเขาโหลดแอปมาแล้วสมัครผ่านลิงก์กันอะไรกันซามาี่จะสร้างเครื่องเลยแบบนี้ขายออนไลน์ยุคใหม่มันเป็นแบบนี้แสดงว่าทุกคนขายสินค้าให้กับใครกันอยู่ในโลกใบนี้แล้วบริทภคซุงเครื่อง บริษัททําการจัดทรงให้แบบนี้แสดงมาทุกคนมีลูกค้าทั่วประเทศล่าวนี่แมนบริบริบรมาล่อปินสินค้าครับคืององไยังให้เขาได้โบคือ,อเบล่าลูกค้าเข้าอยู่ตังแคงสินะสรงลิงทรงแอปในเขาแล้วเขาโหลดแอป่านเขาเลยก็อยากได้สินค้ากับอกเขาไปสั่งยุทธหันเมื่อสั่งปุ๊บมันจะมีทียูให้กรอทุกอย่างเนะาะตามหมดตามทียูที่เข้าเคยอยู่ที่เข้าเคยฝาละ,ะแล้ว ใส่ไปแล้วเวลาสั่งเปลืองไปปุ๊บบริษัทจะทําการจัดส่งสินค้าไปหาลูกค่าโดยอัตโนมัติโดยที่บริพารเเ่าแบบนี้มันจะเป็นลักณะนีเนาะแต่ว่าไปเบิงภาพรวมให้มันเห็นเขาจะ่างไงึืนดื่มเนาะอ่ะนะแค่มีโค้ดเท่านั้นทุกคนจะสามารถทรําธุรกรรมอยู่ไสคกระไดคือผู้คนขายสินค้าอยู่ไซกระไรสิไปเทีย่ยวมองนั่นมองนี่ก็สิขายขายได้คคอเก่าเพราะมันทำมันเหตุผนแอปไพ่บอทันโหลดแอปนี้บอทันลงทะเบียนแอปนี้ดีบอทันสมัคร บอท่านมีหันค่าบอท่านมีหันค่าขายสินค้าจากแอปนี้นะถือว่าทุกคนจะไปหาเงินอยู่บอลไหนสมมติว่าแบลเอาไงบางคนเกิดมีสองทางการหาเงินแ่เขาคิดว่าสองทางนี้เหมาะสําหรับคนที่ยังบมเป็นบอเคยเอาภาษาเราเคยยังบมเป็นกับมันศึกษาเอาแต่ว่ามู้สึกว่ามันตื่นเต้นแตมันวาวแห้งมันบเคยมีแบบนี้เราขายมาไม่ต่สต็อกตามเลยในเมื่อก่อนนะโอ้ยสต็อกเป็นสิบเป็นส่าเคยจะมาขายมันเคยสิ้ขายได้เบาอีกเรื่องหนึ่งเลย นะขายได้จึงว่ากำไรขายบ่ได้โกงอยู่เงิน,นแบบนี้นะแต่อันนี้บ่ต้องยากที่จะไปสตอ็อกสั่งสินค้ามากินทางเดียวกินดีเห็นผลบอกมูคูจังสีก็สามารถที่จะได้กำไรได้เลยเลยนะราบ่ต้องสต็อกเป็นเราเป็นพันคนโอเคอ่ะมาเบิง่งอ่าทีนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการที่เราจะเข้ามาสู่ธุรกิจหรือว่าเข้ามาสร้างรายได้จากแอปแบ,บิสนี้มันมีัมันมีอยู่ประมาณ32ทางเนาะก็คือ อันที่หนึ่งนี่ทุกคนเป็นคัสเมอร์ม่งเปนอันที่หนึ่งเด้อทุกคนเขามาปุ๊บทุกคนจะเป็นคัสเตอร์มก่อนถ้าทุกคนสมัครเขามาแอปผ่านลิงก์ของใครคนหนึ่งเขามาปุ๊บมันจะเกียนว่าคัสเตอร์มองเด้อมันเป็นลูกค้าชื่อ,อว่ท่านที่จะสามารถสั่งในรับไดทีนี้การทุกคนที่จะสามารถสั่งในรับใดทุกคนต่อมาเป็นพาร์ทเนอร์เป็นพาร์ทเนอร์ง่ายๆสั่งสินค้าหนึ่งสิ้น, 1, นแล้วทุกคนจะกลายเป็นตำแหน่งพาร์ทเนอร์ทุกคนจะมีลิงก์ส่งคนอืื่่่นนนจะมีโคค้ดสอ อ่า,บา,าโบไนลงพื้นเลยทุกคนกับสั่งซื้อสินค้าจากแอปมากินเถอะละทุกคนจะขายสินคา้าแต่ทุกคนบบก,กินทุกคนสิบเปขายให้คนหน่อยสิบเปียตัวเขาจะสิบ์ฟโได้เนาะเพาต้องกินก่อนลองก่อนเนาะดีก่อนแต่มันใจว่าสินคา้าของดรอปดิสเห็นผลไวทุกคนเห็นผลไวแหง้งโบเสืออ้อโมอยางให้เสื้อแต่ย่างทุกคนลองนะอ่ะเป็นพาร์เนอร์อยากเป็นใหญ่กว่าหันกามีทุกคนเป็นเป็นซีอีโอซีอีโอเป็นพาร์ทเนอร์ได้กำไรสามวันสามสิบเปอร์เซ็นต์หลับเป็น ซีอีโอไงขึ้นมาแน,น่กสิริสามสิบมหาสิบเปอร์เซ็นต์นะกำไรตอกองโอเคถ้าว่าอยากเป็นตั้งหต่ไงขึ้นมาแน,น่กับประมาณหาสิบห้าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามาเปอร์เซ็นต์นี่บางคนงงบอกคำนวณจั่างไร่าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์มันจะคำนวณจากยอดสินค้าที่อยู่ในระบบโ okay. อเคบทุกคนอย่างเซ็นสินค้าน,านั้นตีเป็นเหลยกลมๆเด้อ สินค้านั้นกองประมาณ1000บาทถ้าเขาเป็นพาร์เนอร์เอา1000บาทคูณ3 0มรตันก็ตกอ,อยู่300บาทถือบ่าเป็นพาร์เนอร์เขาจะได้ประมาณขายสินค้าได้สินประมาณ300บาทแต่ถ้าว่าเป็น CEO ใหญ่ึิดมาแน่อ่าได้กำไรประมาณหาถือว่าแล้วก็เอาจำนวนเงิน1,000บาทมาคูณหาก็เป็นเงินอยู่500รบาท, 5, บาทแต่ถ้าว่าเป็น บีโอเลยกะเอาจำนวน1,000บาทมาคูณ70%็ดบเปอก็เจ็บาทแบบนี้นะง่ายๆเบอร์คุ้มเงินยากเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ะไปเบอร์อ่าถัดไปเพื่อรายละเอียดตึบอ่ะมาเบิรงกลไกาการอ่าสั่งซื้อหรือการซื้อขายมาเบิรงกลไกการซื้อขายของดอบบิสบอลเป็นแบบไหนอ่ะสมมติมีแอปดอบบิสแล้วเขาสามารถเ,าาเป็นบีโอเลยเนาะไปสมาร์ทมแอปดอบบิสเนี่ยเขาเป็นบีโอแต่ทีนี้ แสดงว่าเฮ้ามีกำไรในมืออาไรนั่นหมายก็มาเฮ้ามีห่านและแล้วเฮ้ามีกำไรในมือทีลโอการจ่ายอยูหันหาสิบห้าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทีนี้นุ่งก็ยังเข้าไปนั่งในนั่มูคูยังเซ็นว่าเฮ้าในนั่มูคูเขามาเฮ้ยโหลดแอปพันเฮ้าทำตัวอะไรชิ้นขาดดีๆไปกินต่างๆเขาก็ว่าไปแต่แต่เฮ้าเปิดการตลาดแบบเฮ้ามีห่านแล้วเฮาจะโปรโมทของเฮ้าแบบใดก็ไใดแต่อย่าห้เกินความเป็นจริงเอาความจริงมาว่า อย่างเช่นทุกคนไปบอกมูคูแต่งูคูเขาก็สนใจเขาก็สมรรัครลิงผ่านเขา,เ,าเขาเป็นคัสเตอร์เมอร์มาล้เขาเป็นคัสเตอร์เมอร์ถือปะทีนี้เขาเป็นคัสเตอร์เมอร์แสดงว่าเขามีแอปเขานูกอยยางนะถ้าเขาอยากสิ้สินค้าเขาไปเรือนเบิงเขาต้องการที่จะอยากได้สินค้าแล้วเขาก็ไปสั่งเองเขาในแอปเลยโดยที่บริผ่านเขาเมื่อเขาไปสั่งปุ๊บอ นกยอย่างเราสั่งไป 1, 2 0 0รบาทเป็นเหรียก,กลมๆนะเราเป็นดูคาขามาแต่เห็นสินค้าเอ,อ้อยากลองเอามากินอย่างต่างเราก็ไปสั่งเองเล้าเราสั่งไป 1, 2 0 0รบาทคําถามคือเขาจะได้เท่าไรเนาะไปเบิ่งกันที่นี้บริษัทจะทําการจัดส่งสินค้าให้เหล้าโดยอัตโนมัติโดยที่บริพานเขาเห็นปาจะส่งสินค้าเขาจะได้กําไรอยู่ประมาณสิ้นหลัก800บาทเอาหนึ่ง800บาทมาจากกำไร70%รคูณพัน0 จะได้ประมาณ800บาททีนี้เห็นบอกทุกคน,คนกลไกมันจะเป็นในลักษณะแบบนี้มันง่ายแห้งทุกคนออนไลน์ยูนีบอกเลยว่าสุดยอดอะ่ะท่าพายท่าพาโบตื่นเต้นนี่สมองนะักค้ไปโค้ไปพี่เซนไหมแลระนะ่คิดว่ามันง่ายแห้งเนาะถ้าคนใไดอ่ยังบูงแอปนี้ก็บีบไปโหลดมากเนาะโหลดผ่านลิงก์พ็กระไดฮาร์คุณแนะนำแต่ว่าวิธีการโหลดมามันต้องสมัครผ่านโค้ดโค้ดไ้คนหนึ่ง อ่าเรื่อวอะเขามีคนหูจักที่เฮ็ดแอปเราดิสตูก็หีบไปสมัครเนาะโอเคหรือว่าสมัครน้ำแข็งก๋วยเตี๋ยวกระไดเราจะช่วยกันว่าไปยากงงานการขายกันมาทุกคนอ่ะที่นี่ทุกคนลองคิดตัวอย่างเป็นเหรียญกลมๆนะท่าทุกคนมีลูกขายจากสิบคนสั่งซื้อสินค้าแค่คนละพันสองเขาก็ได้สินค้าไปกินได้แสดงว่าในมือนะเขาสจะอยู่วาดแปดพันบาทต่อมือแล้วแตะไ่เป็นต่อมือหรอกต่อทุกคนเอาคน ต่อทุกคนมาสั่งซื้อสินค้านำต่อคนมาซื้อสินค้านำเฮาเนาะให้ทุกคนเข้าใจง่ายง่ายง่ายแบบนี้เลยบริเก,ก่าจะยากเลยก็คือเข้าขายสินค้าอะไรเนาะลูกค้าเขาเขามามันจะมีแบบนี้เด้บอบางคนเอ้ยมันมสีบ,บมันแช่หลุดโซ่บ่โมเมนแช่หรอกครับมันกับเป็นการขายสินค้านี่แหละลูกค้าเขามาเขากได้สินค้ากลับไปกินไปใช่เงินที่เข้าใจมามันจะเป็นสินค้าทางเมื่อเลยและวในนาที่เฮาเป็นผู้แระนนามว่าเสด้หยัง เออว่าเป็นคุณสมบัติหรือค่าตอบแทนกับสิเป็นโบนัสเออเป็นกำไรเป็นโบนัสเอียงกับว่าไปใินไมันกับกำไรขายสินค้าเนาะค้ามันจะเป็นค่าบอกว่าเอ้เจ้านี่เอาคนมาแต่บางคนว่ามันคือหลายไร้เท่ได้รายพอบริษัทเข้าใจรายแค่นั้นบริมีอย่างรายลายพอบริษัทเข้าใจรายเท่านั้นเลยเนาะรายละเอียดทุกคนไปฟังในกลุ่มไดเดอร์อ่าอันนี้คือเป็นตัวอย่างให้ทุกคนเบิงเอา อันนี้แม่อราพาอยู่ทางพังไทยที่เราเป็นเป็นครูสอน,น mm hmm. เนาะเบื้องแรกๆของเรา,เต,ราตีละปฏิญาณเพื่อยังนี่คร mm ั hmm. อันนี้คือเกิดมานิดเนาะมานิดแหละออกรถได้ละอันนี้คือได้ๆเป็นตัวอย่างทุกคนเข้าใจง่ายๆไปทุกคนไปเบื้องรายละเอียดใน YouTube ใน Facebook ไปเซิร์ชเลยนะได้จากดร็อปลิสไพมี่ไพมี่อะไรเนี่ยมันจะขึ้นมาเต็มเลยทุกคนดูเบื้องเอาเนาะอันนี้คือคนลาวเขางผมโอ้ยมีบุ๊ชบุยากคน อันนี้จะเป็นรายได้ของตัวของข้าพเจ้าเองเนาะที่ไดรปัจจุบันนี้ประมาณ2 0 0 0 0ื 30, น่นสามหมื่นเนาะทุกคนกัเดือนละประมาณตามที่มาเดือนประมาณ2-3ล้านกี่ตอ่อต่อเดือนเนาะตามที่เคยเห็ดคาสเดียมาแต่ว่าพอตัวเองก็มีเหยื่ประจำในเฮียนจบมาแล้วก็เฮ็ดตั้งแต่ตอนเฮียนเฮียนจบมาก,ก็หาเียกเฮ็ดเลยหาเียกเพราะว่ามักเฮ็ดหลายอย่างไปดํากันเนาะม,นนมือนี้เฮ็ดมือหนึ่งเฮ็ดเป็นเกือบสิบกัวเหยืเนาะแต่ว่า บริหารเวลาได้อยู่เนาะก็สามารถที่จะเฮ็ดควรไปหลายอย่างเนาะอ่ะโอเคอันนี้คืออ่าที่เฮ็ดได้นี่ที่เฮ็ดได้นี่บ่แม่นว่าเก่งเด้ออย่าว่าเก่งเล็ดขาดเลยเก่งนี่ผิดเลยนะพอโบเคยเห็นออนไลน์แบบนี้จักเถื่อโบเคยเห็ดโบเคยเห็ดโบจักเลยหาก็มาเห็นครั้งแรกฉะนั้นนี่ก่อนที่เราจะเห็ุได้เขาก็ต้องมีคนสวยมีโค้ดถือว่าฉะนั้นนี่บริษัทเขาจะมีกลุ่มอ่าเห็นบ่กกลุ่มนี้ทุกคน อันนี้เป็นกลุ่มสอนคนใหม่สางอะไรไพ่เข่ากลุ่มนี้จะสางประได้กันทุกคนเลยโบคําเดียวและจะมีกลุ่มเฮี้ยนหูวิธีการตัดต่อว,วีดีโอวิธีการยิงแอดต่างๆจะอยู่ในกลุ่มนี้และวิธีกลุ่มปรับความคิดไม่เซ็ตวิธีการบริหารเงินบริหารเวลาและใส่เงินลงทุนแบบไรแมนกลุ่มนี้แสดงว่าทุกคนสมัครขังเดียวสมัครพันสองได้สมองกับเมื่อนำ เอาง่ายๆเขาซ้อนนะฮะตัวอย่างเปรียบเหมือนเขามีคอร์สเทียนเพราะว่าเขาไม่อย,อยากให้ตัวแทนคิดทุกคนคิดไงเขาไม่าให้ตัวแทนไปเห็ดโมว่มวมวแล้วก็ส้างกระแซก,กันแบบเว้าเกินเหตุเกินสมผลแต่เขาอยากซ้อนเองทุกคนมาเห็นทุกคนจะเข้าใจลายแล้วขอมูลนีนี่บางทีเร่ากบดีเร่าบดีเบาบอสกุมภาเนาะบางทีเราก็บดิเบาเรื่องของดอกบิสอะไรอ่า เล่าซ้อนเรื่องของการดำรงชีวิตไท,ทยจะได้ให้อยูโรดในยุคป,ปัจจุบันโอ้บอกเลยว่าฟังเล่านี่โอ้ฟินแห้งสุดอยอดนะแบบว่าเฮาได้ขอคิดเทคนิคบางอย่างมาปรับใส่ในชีวิตประจำวัดของเฮาในรัชกันแต่ทุกคนถ้าทุกคนมาเฮดดรอปบิสเนาะกะมาฟังบอสกุมภาเพื่อเป็นข้อมูลเพื่อเป็นแนวทางในการดำรงใส่ซีวิตให้เฮานี่นะถึงจุดที่ดีขึ้นในยุคป,ปัจจุบันเนาะส่วนในคนที่ขเขามาเฮดมาสานอะไรแบบนี้กโดนแลแต่มีชีวิตพังมาทางมดแต่ว่า เหตงไดเขาจะมีดหลายคือมูลและจะสั่งอะไรเป็นกอกเป็นกาเป็นของตนเองเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้เนาะถทาทุกคนคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกําลังใจในการในคลิปต,ต่อไปแล้วก็าอยากพลาดเนาะกะ็าากกะสามารถอ่าอยากจะถามรายละเอียดเนาะก็สามารถอ่ากดลิงก์ข้างล่างไว้เดี๋ยวสมชายจะใส่ลิงก์เฟซบุ๊กแล้วก็อ่าฝากเบอร์โทรบนแอปไว้นนี้มีพย่งการสมาครติดต่อถามได้ หรือมาเป็นทีมทำการมาสานทำกันใดตอนนี้ทั้งเราเขาก็ยังต้องการทีมทจะมาสารผมกันขอคูจริงจังลอยเลยกัรพร้อมพัฒนาตนเองโอเคทุกคนบ๊ายบายไปเจอกันในคลิปต่อไปเด้อ